สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ครับ พามาชมรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ เริ่มฤดูการเก็บเกี่ยวครับ รถบัสก็ ไม่ค่อยมีงานครับช่วงนี้ พาท่านผู้ชมมาชมรถเกี่ยวกันนะครับ มาดูคันใหม่ของเสี่ยต้นครับ เสี่ยต้นไทยเจริญ คันที่สองครับนี่ อันนี้คันใหม่แกะกล่องครับ 2024 ครับ จากค่ายศิษย์เจริญการช่างครับ FC รถบัสก็ พักก่อนนะครับ มาชมรถเกี่ยวก่อนนะครับ เสี่ยต้นครับ ลำซำครับออกมาอีกคันหนึ่งนะครับปีนี้ ครับสวยมากครับสำหรับ ค่ายศิษย์เจริญงานช่างครับ วันนี้ก็ยูทูบเบอร์มา กันหลายช่องเลยครับ พามาชมรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับคันใหญ่ครับ สวยมากครับ ครับราคาก็2 ล้านกว่าครับ น่าจะประมาณ เกือบ 25 แล้วครับ ปีแรกครับนี่ลงเกี่ยวครับ เป็นปี ใหม่ล่าสุดครับ 2024 สำหรับ ค่ายศิษย์เจริญงานช่างครับ ครับช่วงนี้ก็เริ่มครับ ฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ สำหรับนาข้าว ข้าวนาปีนะครับ ครับส่วนผมก็ วันนี้ก็คลิปแรกของ ฤดูกาลครับเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ สำหรับรถเกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็รถบัสก็พักก่อนนะครับ ไม่ค่อยได้ไปเลยครับเสียเย วิ่งงานรถตู้อยู่ครับ อาทิตย์ก่อนก็เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่นะครับสำหรับรถบัสนะครับ แล้วก็มาดูรถเกี่ยวกันนะครับท่านผู้ชม มาดูว่า รถใหม่นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ทีมงานเสี่ยต้นไทยเจริญนะครับแห่งปราสาทเมืองต่ำครับ ปีที่แล้วก็ออกคันหนึ่งครับปีนี้ก็บอยคันหนึ่งครับ แดดมาแล้ว สวยจัดครับสำหรับ ค่ายศิษย์เจริญงานช่างครับ ไปแล้วครับช่างต้น มากันเยอะครับ เนี่ยแซมวิ่งครับแล้วก็มิมล้อเหล็ก แล้วก็ดัมกรีนก็มานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทีมงานยูทูบเบอร์ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ช่องM Track Thailand แล้วก็ MM Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ